สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแทรกวิดีโอในโปรแกรม Microsoft Powerpoint นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Powerpoint ขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกงานนำเสนอเปล่า ลบข้อมูลออกก่อนนะครับ สมมุติเราอยาก present งานแล้วแบบอยากเอาวิดีโอของเราลงมาเพื่อให้ คนอื่นได้ดูนะครับ วิธีทำก็คือให้เราไปกดที่แทรกนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกวิดีโอนะครับตรงนี้ แล้วก็กดอุปกรณ์นี้นะครับ ให้เราไปหาวิดีโอที่เราต้องการจะ ให้คนอื่นดูนะครับ อย่างนี้ผมเลือกตัวนี้นะ แล้วรอสักครู่หนึ่งให้มันโหลดนะครับ โอเค พอโหลดเสร็จก็จะได้วิดีโอตัวนี้มานะครับ ซึ่งเราสามารถปรับย่อขยายได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับ อันนี้เห็นไม่ชัด เดี๋ยวลองเปลี่ยน background สีดำแล้ว นี่จะเห็นว่า เห็นวิดีโอชัดขึ้นแล้วนี่ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอของเรา เวลาเล่นเราก็กด play ปกตินะครับ มันก็จะขึ้น
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์
มันจะมีเสียงด้วยนะครับ
กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการใส่ วิดีโอลงใน PowerPoint ของเรานะครับ ในการ Presentation นะครับ วันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ